สวัสดีค่ะวันนี้มีสินค้าเด็ดๆมาแนะนำให้สายไอทีและคนที่ชอบทำโปรเจกต์ IoT ห้ามพลาดเลยค่ะ สินค้าในวันนี้คือ อี เอส พี สามสิบสอง บอร์ดควบคุม WiFi Bluetooth รุ่น Node สามสิบสอง S Devkit เขียนโปรแกรมได้ผ่าน Arduino IDE หรือ Micropython ใช้ทำระบบบ้านอัจฉริยะเครื่องให้อาหารสัตว์ระบบเตือนภัยหรือแม้แต่ทดลองขุด Bitcoin ก็ได้ค่ะ จากราคาปกติ หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาท เหลือเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาทเท่านั้น เหลือไม่ถึง สิบ ชิ้นแล้วค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางถึงหน้าบ้านด้วยนะคะ มีทั้ง WiFi และ Bluetooth ในตัว มี จี พี ไอ โอ ให้ต่อ sensor motor จอแสดงผลครบจบในบอร์ดเดียว ถ้าใครเคยใช้ อี เอส พี แปดสองหกหก มาก่อน บอร์ดนี้คือรุ่นอัปเกรดเร็วกว่าเสถียรกว่า และมีพอร์ตให้ใช้งานเยอะมากค่ะ และถ้าใครมีไอเดียว่า อยากให้เราทำตัวอย่างโปรเจกต์อะไร คอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปได้เลยนะคะ อยากทำให้ดูจะได้เอาไปลองทำตามกันได้ง่ายๆค่ะ